ฝนตกทีไร น้ำขังแปลงทุกที หัวมันเสียหาย เน่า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  กัปตัน KAS ช่วยด้วย
กัปตัน KS มาแล้วครับ ถึงจะไม่มีโรค แต่หัวมันก็เน่า ปัญหานี้ส่วนหนึ่งเกิดจากน้ำที่ขังอยู่ใต้ดิน ซึ่งน้ำระบายไม่ได้ สาเหตุจากชั้นดินดานนั่นเอง ในขั้นตอนการเตรียมดินจะไถในชั้นดินที่เห็นว่าปกติ ดินมักจะร่วน แต่จริงๆมีชั้นดินที่อยู่ลึกกว่านั้น ซึ่งดินชั้นนี้จะถูกบดอัดไปเรื่อยๆ จากการปลูกพืชด้านบน หรือการใช้เครื่องจักร ยิ่งเวลาผ่านไปนานเข้า ก็จะยิ่งทำให้ดินชั้นนี้แข็งขึ้น แข็งขึ้น การระเบิดดินดานเป็นการทำให้เกิดรอยแยกหรือรอยแตกของชั้นดินดานทำให้น้ำซึมจากชั้นบนลงมาที่ชั้นล่างที่เป็นดินดาน เมื่อน้ำซึมลงไปตามรอยดินที่แยกแตกตัวที่เกิดจากการระเบิดดินดานทำให้ดินในชั้นดานเริ่มแตกตัว ส่งผลให้น้ำหรือความชื้นซึมลงไปได้ การถ่ายเทอากาศดีขึ้น มีผลต่อการชอนไชของรากพืช ปัญหาดินดานอย่านิ่งนอนใจ สังเกตและตรวจสอบดินบ่อยๆ ก็จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต